ครับ อันนี้มันอัปเดต วันนี้ไปดักปูมาครับ ได้เยอะเลยครับ ดักด้วยเนี่ยครับกับดักเนี่ย ใช้เหยื่อ เหยื่อยังอยู่เนี่ย ตากไว้ตากไว้ใส่อีกครับ ช่องอีสานสอกลาวดักมาครับ ปูมาก็เอามาขังไว้นี่ครับ เนี่ย ดักสองวันครับเนี่ย ได้ขนาดนี้ เมื่อวานได้เยอะเลย วันนี้ได้อีก เนี่ยเอาปลาซิวให้มันกิน ปลาซิวให้มันกินกินหมดเลยเมื่อกี้ได้ปลาซิวเยอะเลยครับโอเค โยนให้มันกิน ซิวเยอะเลยเนี่ยก็ปู ดักไว้สองวันขังขังให้ตะไคร่น้ำมันออกครับ ขังให้ตะไคร่น้ำมันออก <coughs> ตัวถึงจะได้ใสขนาดนี้ใสๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเริ่มจะ ตะไคร่เริ่มจะออกจากตัวมันนะครับเนี่ย เริ่มจะขาวแดงๆแล้วครับเนี่ย ขังไว้สองวันเองครับเนี่ย ดักมาเมื่อเช้าก็ได้ประมาณยี่สิบห้าตัว เมื่อเช้า แต่เมื่อวานดักได้เยอะ เข้า เข้าทีละ หลังละยี่สิบตัวหลังละสิบตัวยี่สิบตัวสิบห้าตัว บางครั้งดักด้วยเหยื่อนั้นนะครับ เหยื่อหัวปลาเด็ดเดียว ตุ้ม อันนี้น็อกเลยนะ กัดกันตาย เวลามันอดเหยื่อกัดกันตาย ก็เลยเอาปลาซิวมาให้มันกิน กินอิ่มแล้วเมื่อกี้ให้เป็นขนาดนี้เลยปลาซิว เอาให้มันกินนี่เริ่มอิ่มแล้ว ตะไคร่น้ำเริ่มออกหมดแล้วเนี่ย เริ่มขาวแล้ว เอาไว้ทำกับข้าว เวลายามจำเป็นในช่วงวิกฤตนี้ครับหากินอย่างนี้แหละครับแบบง่ายๆไปเลย กินแบบบ้านๆวิธีการจับเด็กห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อันตราย จับค่อยๆจับครับ เพราะว่ากล้ามมันจะหนีบเนี่ย กล้ามปูมันจะหนีบเนี่ยมันหนีบกัน ต้องจับแบบนี้ครับจับข้างหลัง การจับ จับปูนา จับแบบนี้ เนี่ยคม ตรงนี้ ในช่วงนี้ก็ หาดัก ปูดัก กุ้งไปก่อนครับ ทำคลิป ดักหนูด้วย เมื่อกี้เปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ยน้ำขุ่นเลยนะ ตะไคร่น้ำเริ่มออกแล้วเนี่ย เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆครับเพราะว่าตะไคร่น้ำ ที่เรา ที่มันติดอยู่ในตัวปู ดำๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเพิ่งดักมาตอนเช้ายังไม่ขาวเลย เออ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  ดักมาตอนเช้าเนี่ย ยังดำ ตัวดำๆเนี่ยดักมาตอนเช้า อันนี้ดักเมื่อวาน แดงๆเริ่มจะแดง ตะไคร่น้ำเริ่มออกตอนนี้ยังไม่ได้ออก เดี๋ยวให้มันถูขี้คลายกัน เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆอย่าให้มันน้ำเน่า น้ำมันขุ่นเนี่ย ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับไปแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป เนี่ย ปูนาที่เราดักมา อ่า แดงแดง เริ่มขาวแล้ว ดักว่ากักตุนไว้เพื่อ ในช่วงวิกฤตนี้ก็ได้นี้แหละครับกับข้าวไม่ต้องออกไปตลาด นะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงจะเปลี่ยนน้ำรอบหนึ่ง ช่วงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ